สวัสดีครับพวกผมช่างบิ๊กวันนี้พามาชมกับเจ้า รถจี๊ปครับโอ้ยยังเป็นยังงอมากบัดนี้เนาะอันนี้ก็คืออะไร นี่เครื่อง ก็ลูกค้า ให้มาประกอบให้ครับ เครื่องก็ มาทำแท่นใหม่ อันนี้ก็เบื้องต้นครับตอนนี้กำลัง ก็มี งานสร้างอีกหนึ่งคันครับเดี๋ยวมาชมกันครับก็เดี๋ยวจะทำให้ชมกันเป็น ทีละ EP 1 EP 2แล้วกันเป็นสตอรี่ไปเลยคันนี้เดี๋ยวจะสร้างให้ดูครับว่าต้อง เริ่มตั้งแต่ ก็ทำทั้งคันนะครับระบบไฟ ระบบเครื่องยนต์เพลากลางทุกอย่าง ก็ลูกค้าเอามาให้สร้างครับก็บอกอยู่ว่า อย่าฟาวเด้ออย่าเลงเด้อคันเฮ็ดให้ได้อยู่แต่ว่าอย่าเลง ลูกค้าก็บอกไม่รีบครับเดี๋ยวจัดไปครับ อีกหนึ่งคันอันนี้ก็ ตัวทาง พวงมาลัยก็ยังไม่มีเลยครับกระปุกพวงมาลัย อันนี้ก็คือเกียร์เป็นโฟนี่ครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นแหนบตัวนี้ก็ น่าจะรออีกหนึ่งคันครับ เอาคือบนอยู่ซอยกัน
สีบ่ต้องเฮ็ดกันเลยมั้ง เสียหู
รอไปแบบเครื่องครับ
สวิตช์แตก
ก็ผ่านการวิเคราะห์ อ่านผลสกูเตอร์เพื่อป้องกันกรณีที่มีแมลงศัตรูพืชบุกมาระบาด
อืม